ฉันต้องหลุดจากวงจรนี้ให้ได้ฉันต้องรวยให้ได้ ตอนนั้นเรารู้แล้วตัวเองต้องทำยังไง ฉันจะต้องให้บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันจะต้องโชคดีมีความสุขเหมือนบ้านอื่นให้ได้จุดนี้แหละทำให้พี่ยอมไม่เรียน
C'è la luna, mezza mare, mamma mia, me maritare.
สวัสดีคุณพอโอ้โหเราไม่เจอนานเนาะ
นานเลยครับเป็น10 ปี
ตอนนั้นอยู่โพลิพัทเนาะ
ใช่ครับ
ทำไมเธอหล่อไม่เปลี่ยนแปลงเลยอ่ะ
โอ้เช่นเดียวกันนะครับผม
ไม่เปลี่ยนเลยตอนแรกพี่คิดว่าเปลี่ยนดูสิ20 ปีหน้าเหมือนเดิมอ่ะ
<laughs> ไม่แก่หน้าแก่แต่เด็กสวัสดีครับ
ไม่ตัวจริงทำไมดูดีกว่า
อ๋อขอบคุณครับไม่
ในออนไลน์อ่ะพี่ดู
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงดูดีกว่าเยอะเลยนี่พูดจากใจเลยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เหมือนเดิมเลยดูสิหน้าเนอร์ทำที่ไหนอ่ะ
เชิญ
อ่ะมา
ขอบคุณมากที่สละเวลามาครับผม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสำหรับน้องพอเพราะรายการดีพี่ชอบ
แล้วขอบคุณมากครับผม
นี่ถ่ายแล้วเหรอ
เคย
ยังไม่ถ่ายใช่ไหม
ฝั่งผมยังไม่ถ่าย
ยังฝั่งเราถ่าย
อ๋อโอเค
แต่ฝั่งพี่ถ่ายได้
แล้ว
อ๋อนี่คือบีบก่อนเนาะ
นะครับ ครับผมไม่แน่ใจว่าเคยดูรายการผมบ้างไหมครับ
ดู
ครับที่เราสัมภาษณ์คนครับ
เห็นเป็นพวกนักธุรกิจอะไรเงี้ยพี่ชอบ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ชอบ
ครับผมก็นี่นั่นเหตุผลที่เชิญพี่มาเนี่ย
อ๋อ
ก็ธีมของเราคือสัมภาษณ์คนที่เป็นที่สุดของที่สุดในแต่ละวงการ
อ๋อ
นะครับ รายการนี้ชื่อว่า Exclusive Talk ก็จะสัมภาษณ์แบบส่วนมากจะเป็น self-made ทั้งสิ้น
โอเค
นะครับแล้วก็เนี่ยครับผมก็เลยอยากให้คนดูได้แรงบันดาลใจว่าแบบอย่างพี่เองลำบากกว่าหลายคนตั้งเยอะที่ดูอยู่ทุกวันนี้ยังมาวันนี้ได้เลย
เออ เดี๋ยวถามเยอะๆเลยนะเดี๋ยวพี่ตอบทุกประเด็นเลยพี่ชอบพูดอยู่แล้ว
วิธีแนวคิด ครับผม ครับผมเดี๋ยวเรา
อันนี้ออกนี่กี่นาทีอ่ะ
ประมาณ
30 ถึง
ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับ
ชั่วโมงหนึ่งแล้วแต่ความ
เอายาวๆเลยยิ่งดี
ใช่
ครับผมก็จะ
ประวัติพี่มันยาวสร้างหนังได้อ่ะ
ครับผมขอเข้าน้ำถึงทีนะครับเดี๋ยวได้เลยครับครับ
ได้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 
คุณพ่อ
อ่ะได้ได้ได้เอาออกมาพี่แต่งตัว
พี่ชูชัยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่ให้เกียรตินะมาที่บ้านผมนะครับ
โหยินดีเลยก็เราเคยถ่ายงานร่วมกันเนาะ20 ปีที่แล้วเนาะ
20 ปีแล้วโอ้ยังจำได้
คุณพอหน้าไม่เปลี่ยนเลยหล่อเหมือนเดิม
ไม่โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับได้ข่าวว่าร่ำรวยกว่าเดิมอีกนะครับนี่คือนักธุรกิจที่ฉายาคือนักธุรกิจหมื่นล้านแต่ว่าเผอิญว่าโทษทีนะครับผมแสบตาก็เลยขออนุญาตถามใกล้ๆตัวก่อนว่า
<laughs> ใช่ อ๋อ ได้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 
เอาแค่ที่พี่ใส่มาวันนี้ก่อนแล้วกันครับบริเวณมือเนี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
ครับ ก็หลายร้อยล้านแล้วก็ Pink Diamond อันนี้อีกก็วงนี้ก็เป็นร้อยแล้ว
ฮะ
แล้วนี่อีกอันนี้หายากมาก top grade หมดเลย
วงนี้วงเดียวเป็นร้อยแล้วเลยครับพี่
อันนี้30กะรัตเกือบ 30กะรัตแล้ว
โอ้โห ไปต่อไม่ถูกเลยครับ
เนาะ
โอเคถ้างั้น
ก็ต้องประมาณนี้อยู่แล้วฮะ
จำได้ผมเคยสัมภาษณ์พี่ชูชัยผมจำได้ว่าประวัติพี่สุดยอดมากเลยแล้วผมอยากจะให้วันนี้แฟนๆของผมที่บางคนอาจจะไม่เคยได้ฟังเรื่องราวของพี่
เด็กรุ่นใหม่เนาะเพราะพี่เกิดยุคเบบี้บูมเนาะ
เด็กรุ่นใหม่ได้ฟังหน่อย
<laughs> แต่พี่ไม่ยอมแก่นะบอกตรงๆเลย
เพราะอะไรถึงเลือกที่จะสัมภาษณ์คุณชูชัยฮะ
โอเค
ทั้งที่เคยสัมภาษณ์ไปแล้วเมื่อ 20 ปีที่แล้ว
อ๋อโอเคก็ รายการมันชื่อว่า The Exclusive Talk นะครับคอนเซปต์ของรายการคือเราจะเลือกสัมภาษณ์เฉพาะคนที่เป็นที่สุดของวงการนั้นๆเท่านั้น
อ่า อืมอืมฮะ
ทีนี้พอเรานึกถึงพวก Jewelry
ฮะ
ก็นึกถึงพี่ชูชัย แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นใจว่าแฟนๆช่องผมเนี่ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยดู
อุ้ย อ่า
อาจจะไม่รู้ประวัติพี่ชูชัยว่าเฮ้ยเขาต้องฝ่าฟันสู้ชีวิตมาขนาดไหน
อื
เราก็อยากจะถ่ายทอดตรงนี้ให้คนดูเราได้รับทราบแบบว่าแบบเฮ้ยคนจะมีแบบนี้ได้คือเขาไม่ใช่แบบอยู่เฉยๆแล้วเขาได้นะเขาต้องฝ่าฟันอย่างเงี้ยครับ
ม อ่า
ซึ่งเราอยากให้คนดูได้แรงบันดาลใจได้ความรู้เราก็เลยเชิญพี่ชูชัยมา
อ๋อ
ขออนุญาตย้อนไปโอเควันทุกวันนี้10,000 ล้านวันแรกกี่บาทครับ
ติดลบติดลบ
ติดขนาดไหนครับ
ที่บ้านคือติดลบเรียกว่าเป็นอยู่ในสลัมคนจีนเนาะแถวตลาดภูรางรถไฟแล้วก็วันๆตอนเด็กๆก็วิ่งไปวิ่งมาอย่างเงี้ยตามภาษาแต่รู้สึกไม่มีความสุขทุกวันที่เราอยู่บ้านนู้นทะเลาะบ้านนี้บ้านนี้ทะเลาะบ้านนั้นวุ่นวายบ้านนี้ตีกันอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ชอบแบบนั้นบ้านพี่เท่านี้เท่าห้องนี้แค่นี้นะ แล้วพี่น้องอยู่กัน12คน
โทษนะคุณพ่อคุณแม่ทำอะไรครับตอนนั้น
คืออย่างนี้คุณแม่เนี่ยเมื่อก่อนเล่นงิ้วแล้วก็มาพบรักกับคุณพ่อแล้วคุณพ่อเนี่ยคือค้าพลอยเรียกว่าติด1 ใน 3ของยุคโน้นเนาะ
ครับ
ที่เอามาส่งตามบ้านหม้อแต่ตอนนั้นพี่อายุ11แล้วคุณพ่อก็เสียมันก็เหมือนตัดตอนไปเลยไม่มีคนทำต่อ
อืม อืม นะคุณแม่พี่ต้องเลี้ยงลูก12คนนะครับ
12คนพี่ถึงรักแม่พี่มากเพราะว่ายุคนี้แม่เลี้ยงเดี่ยวเนาะพี่บอกว่าทรมานเลยแต่แม่พี่ เลี้ยงลูก12คน
โอ้โห
มือหนึ่งจูงอันนี้มือหนึ่งเท้าเอวแล้วทำไง12คนเนี่ยให้รอดหมดเนี่ยเธอว่ายากไหม
ยากมากครับ
ยากมาก
เป็นคนที่อะไรครับพี่
พี่เป็นคนที่8
ผมได้ข่าวมาว่าพี่เนี่ยเป็นคนเลือกที่จะไม่ไปเรียนต่อเพื่อให้พี่น้องได้เรียนต่อ
ใช่ ใช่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 เป็นความจริง
ตอนนั้นเหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
คือมันอย่างนี้พอดีพี่ชายพี่เอ็นติดเนาะที่เชียงใหม่
ครับ ครับ
คือบอกตรงว่าบังเอิญบ้านพี่ค่อนข้างเรียนเก่ง พี่ชายคนโตจนถึงน้องสาวพี่คนที่9เนี่ยเรียนได้ที่1หมดเลย
โอ้
โชคดีตรงนี้แต่ตัวพี่เป็นคนที่เรียนน้อยแค่จบป.7 เท่านั้น
ตอนนั้นเนี่ยคือคุณแม่ขอให้พี่หยุดเรียนหรือพี่
เอาไม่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 
บอกเองว่าพี่หยุดเรียน
พอพี่ชายเรียนติดเนาะเราจะคุกคีตอนนั้นพี่จะอยู่กับพี่สาว
ครับ
แล้วก็ช่วยพี่สาวขัดดินส่งของ คือบ้านเราทุกคนต้องทำงาน
ครับ
พี่รู้อย่างเดียวว่าชีวิตเด็กพี่ไม่มีเลยนะ คือเรียนสื่อพบทำงานขัดดินพี่ต้องขัดถึงตีสองตีสามนะ
โทษนะขัดดินนี่คือขัดอะไรครับ
ขัดดินคือขัดแหวน
อ๋อ
โดยแหวนเนี่ยจะรับมาจากแถวบ้านหม้อทั้งหมดเลย แล้วบังเอิญพี่สาวพี่ขัดแหวนสวย
ครับ
พอพี่มาช่วยขัดแหวนเนี่ยทุกๆวันพี่จะต้องลงบัญชีเนาะเป็นคนไปส่งแหวนร้านโน้นร้านนี้พี่ดูรู้จักหมดเลย
ครับ อืม
พอมาลงบัญชีเนี่ยเราเรียนเสร็จปุ๊บเธอคิดดูฉันเพิ่ง9 ขวบ11 ขวบอ่ะ
อืม
พี่ต้องทำตรงนี้แล้วนะ วาดแหวนเอาวงนี้กี่วงกี่วงเราเลยเห็นแบบทุกแบบเลย แล้วเมื่อเราเป็นคนชอบ
อืม อืม
เสร็จแล้วพี่สาวพี่เนี่ยก็คือไปได้ห้องห้องหนึ่งที่โรงแรมอินทราใต้ดินแล้วก็ชื่อบางกอกบาซ่าก็เป็นที่จุดขาย gift shop ที่บอกเจ้ เดี๋ยวผมจะทำเอง เจ้าเธอจะไม่เรียนต่อเหรอบอกเจ้ถ้าเรียนต่อน้องอีก4 คนจะไม่ได้เรียนนะ และเฮียก็จะไม่ได้เรียนด้วย
แต่ตอนนั้นพี่อายุประมาณแค่9 ขวบ10 ขวบเองพี่คิดได้ยังไงอะว่าแบบว่าเฮ้ยฉันหยุดเรียนเพื่อให้คนอื่นได้เรียนต่อ
ไม่รู้ตอนนั้นรู้สึกว่าเราอยากช่วยทางบ้าน
อืม
เราเห็นเลยว่าถ้ามันปิดร้านนี้ไปจะเอาอะไรกินน่ะ
อืม
น้องไม่ได้เรียนแน่นอนพี่ชายก็ไม่ได้เรียน
แน่นอน
พี่เป็นคนอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลยคือเราเห็นความลำบากของคุณแม่เราเคยเห็นเลยคุณพ่อทะเลาะคุณแม่แล้วก็เอาชามข้าวเนี่ยเฟี้ยงลงไปกับพื้น
ไม่
แล้วแม่ก็ร้องไห้
อืม
แล้วพี่ก็รู้สึกว่าเขาไปกอดคุณแม่คือแม่เสียใจเรารู้ ตอนนั้นเรารู้แล้วตัวเองต้องทำยังไง ฉันจะต้องให้บ้านฉันมีความสุขบ้านฉันจะต้องโชคดีมีความสุขเหมือนบ้านอื่นให้ได้ จุดนี้แหละทำให้พี่ยอมไม่เรียน ฉันต้องทำให้ได้ด้วย
อืม
ฉันต้องทำให้ดีที่สุดเพราะฉันเป็นคนเดียวที่จะต้องทำให้ได้ในจุดนี้
อืม
ได้ไม่ได้แต่น้องได้เรียนก่อนพี่คิดอย่างนี้
นี่ขนาดผ่านมาหลายปีแล้วผมพูดถึงก็ยังแบบ
อืม
เซนซิทีฟไปเลยนะครับ
ใช่ใช่ใช่พี่ก็เป็นอย่างนี้แหละเนาะพอพูดถึง
ครับ
แม่กับชีวิตเก่าๆเรารู้สึกว่าพี่เกลียดความจนมากแล้วไม่กลับไปเจอแบบนี้อีกแล้ว
การสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองความกตัญญูที่มีต่อคุณแม่นะครับ
อ่า
การรักครอบครัวคือผมว่ามันก็ต้องบอกว่าเป็นสัมภาษณ์ที่กลมกล่อม
ใช่ใช่วันนี้เป็นวันแรกที่เฮ้ยปีร้องไห้อะไรเงี้ยแล้วแปก็อินตามไปด้วยตอนนั้นรู้สึกว่าเออเขาคงแบบลำบากมากจริงๆเนาะตอนนั้นแบบเขาร้องไห้อ่ะ
อืม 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 ถ้าให้ช่วย ขยายความจนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าตอนนั้นมันจนขั้นไหนเพราะว่าเผื่อบางคนมันไม่เคยได้สัมผัสอย่างที่
คือบางวันมันไม่ได้มีข้าวจะกินนะก็ต้องยืมเงินคนข้างบ้านนะแล้วพี่เป็นคนไปยืมเองด้วยนะตอนนั้นพี่อยู่แม่สอดกับแม่คุณพ่อตอนนั้นเริ่มป่วยแล้วก็ขายพลอยคุณแม่เนี่ยต้องไปอยู่ที่แม่สอดแล้วก็อุ้มพี่เนี่ยพี่ไปเรียนอยู่ที่นั่น3
ขนาดนั้นเลย
ปีเนาะในช่วงโน้น
โทษนะครับ
แล้วมีวันหนึ่งเนี่ยแม่เหม่อลอยเหมือนคนซึมเศร้าพี่เห็นเลย แล้วก็แม่บอกว่าวันนี้เราไม่มีข้าวจะกิน แค่นั้นเองอ่ะพี่วิ่งไปข้างบ้านนะซอบอกซอ บ้านวันนี้ไม่มีข้าวจะกิน ซอก็เหลือเงินให้300พอแม่รู้แม่ตีพี่ใหญ่เลยนะ
อ้าว
ความที่เขาแบบ ศักดิ์ศรีของคนนะเธอทำงี้ได้ยังไงแต่พี่บอกไม่เป็นไร ก็เลยมากอดพี่ มันผูกพันกันนะ
อืม ครับ
พี่บอก ฉันต้องหลุดจากวงจรนี้ให้ได้ฉันต้องรวยให้ได้
ตั้งแต่นาทีนั้นเลยคือคิดว่าจะไม่กลับมา
คือมันเจออะไรแบบนี้เยอะเนาะเราอยู่ในสังคมที่เราเห็น ต้องต่อสู้ฝ่าฟันบากบั่น
โอเค มาถึงช่วงที่ได้คุยในครอบครัวแล้วว่าฉันจะไม่เรียนต่อนะแต่ตอนนั้นน่ะพี่มีแผนหรือยังครับว่าพี่จะไปทำอะไรต่อหลังจากไม่เรียน
คือก็รู้ว่าต้องไปเฝ้าร้านแทนพี่ชาย
ครับ
แต่เรายังเด็กมากเนาะ
อืม
แล้วจำได้เลยว่าวันแรกที่เราไปร้านเนี่ยนะคือมือไม้สั่นเนาะเพราะมันฝรั่งหมดเลย
เหรอ
แต่เราบังเอิญภาษาอังกฤษเนี่ยค่อนข้างเก่ง
อืม
ฟังรู้เรื่องแต่เวลาพูดอาจจะไม่คล่อง
อืม อืม
มันเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่บอก ฉันต้องเรียนรู้และฉันต้อง expert ฉันต้องพยายามเสาะหาสิ่งที่จะถ้าฉันพูดไม่ได้ฉันก็ขายของไม่ได้
งั้นพี่ไปหาวิธีฝึกที่ไหนตังค์ก็ไม่มีจะไป take class ก็ได้
ฝึกจาก ลูกค้านี่แหละ
อืม
ลูกค้านี่แหละที่เป็นคนสอนเราเชก็ถามว่า what is that อะไรเงี้ย
อืม
พี่บอก my English very poor madam but I try to speak for you เขาก็จะบอกว่า you so young you so cute why you no learn
อืม
พี่ฮึดขึ้นมาทันทีเลย
อืม
because my family very poor I have to do it
โอ
โอ้ก็น่ารักมากช่วยซื้อพี่กันใหญ่เลย
้ อืม
นี่คือจุดหนึ่งนะที่ไม่ได้เงินจากตรงนี้
ครับ
แต่บางครั้งก็มาดูเอ๊ะฉันขายความสงสารหรอไม่ใช่
อืม
พี่จะมีอีโก้ในตัวเอง No
อืม
I have to do it myself ฉันต้องพูดให้ได้ไม่ใครมาสงสารฉันด้วย ฉันอายุ11ขวบแต่ฉันต้องทำให้ทุกคน believe ในตัวฉันศรัทธาในตัวฉันให้ได้
แล้วทำแบบนี้อยู่นานไหมครับแล้วก็
10 กว่าปี
10 กว่าปีที่ทำ
จนพี่โตขึ้นแล้วพี่ก็มาสร้างแบรนด์พี่ จนพี่ส่งน้องเรียนจบพี่ชายก็เรียนจบก็ตอนนั้นเรารู้สึกครอบครัวเราดีขึ้น
อ๋อ ต้องบอกว่าประทับใจเหมือนเดิมเคยสัมภาษณ์พี่ชูชัยมาแล้วเมื่อ
อ่าเคยสัมภาษณ์อยู่แล้ว
20 ปีที่แล้ว
20 ปีที่แล้ว
ตอนนั้นมันเป็นรายการทีวีชื่อว่า VIP สัมภาษณ์กับพี่ตุ๊กยานีจำได้เลยว่าไปบ้านพี่ชูชัย
อ่า อ่า
แล้วก็จำได้ว่าพี่ชูชัยเป็นคนเก่งมากต้นทุนไม่ได้เยอะแต่แบบใฝ่รู้แล้วก็เป็นคนเพียรพยายามจนสร้างตัวเองได้ทุกวันเนี่ยก็คือเราชอบ
อืม อ่า
คนแบบนี้ อะไรคือสิ่งที่หนักหนาที่สุดในชีวิตของพี่ครับ
อ๋อช่วงโควิดเนาะอันนี้หนักหนา
รบกวนช่วยเล่าช่วงโควิดให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
คือช่วงโควิดนี่นะเราต้องพูดไปแล้วว่ามันไม่ใช่สงคราม สงครามเป็นแค่หย่อมๆเนาะแต่นี่มันทั่วโลกเลยนะแล้วไปทุกซอกทุกมุมทุกหัวระแหง มันยิ่งกว่าสงครามโลก แต่ดีว่าพี่ก็มีวิธีมีธรรมะแล้วก็อยู่แต่บ้านแต่ทุกคนเนี่ยไม่อยาก expense แล้วและนี่คือที่มาที่โลกออนไลน์โตแบบบูมเลยในยุคโควิดเนี่ยคนรวยจากออนไลน์เยอะมากแล้วพี่มองเห็นจุดนี้แล้วนี่คือที่มาที่ฉันต้องมาเล่นออนไลน์ให้ได้
อืม
แต่ก็มีคนบอกว่ามึงเกิดยุคเบบี้บูมอายุ62 เองจะไปเล่นออนไลน์ได้เหรอเด็ก15 16มันยังไม่อยากทำเลยมันยังประสบความสำเร็จไม่ได้เล่นจะทำได้เหรอบอกเลยนะพี่ไหว้องค์พระศิวลึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่พี่รักมาก
ครับ ครับ
องค์พระมหาเทพขอให้ลูกได้ทำสิ่งที่ลูกรักแล้วเพราะลูกมองว่าอันเทรนด์เนี่ยกำลังมาแรง ขอให้ลูกทำให้ได้แล้วพี่ก็ทำได้
เผื่อใครยังไม่ทราบ รบกวนช่วยบอกหน่อยว่าติดตามพี่ชูชัยได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
ชูชัย The Universe นะคะทั้ง YouTube แล้วก็ FB บ้านฟ้าบ้านเขียวแอปทรงแอปส้มมีหมดเลย
อืมตอนทำมากี่ปีแล้วครับ
พี่ว่าพี่ทำบอลประมาณปีกว่า2 ปีเองนะ
เห็นคุยกันนอกรอบนี่คือพี่ไม่ได้กะทำแค่รายการพี่รายการเดียวนะพี่ฟังพี่ผมฟังพี่เหมือนพี่จะทำเป็นช่องเลยแบบมีรายการทุกประเภทเลย
เอาเดี๋ยวเราดูต่อไปเนาะเพราะความฝันของเรานั้นนะถ้าเราคิดว่าเป็นจริงมันก็จะเป็นจริง
อืม
อยู่ที่ดวงอยู่ที่โชคแต่อยู่ข้อสำคัญอยู่ที่นี่กับนี่
อืม
สมองกับใจ ถ้ามันไปมันไปอย่างเดียวเลย
อืมครับผม ผมขอ กลับไปที่โควิดสั้นๆนะครับ เนื่องจากคนออกจากบ้านไม่ได้เลยแล้วพี่ก็เองก็ออกจากบ้านไม่ได้เช่นเดียวกันใช่ไหม
ใช่คนถึงซื้อของออนไลน์เยอะไง
ตอนนั้นเนี่ยพี่สามารถขายเพชรออนไลน์ได้ไหมครับหรือว่าเขา
ก็นี่แหละคือที่มาที่พี่ขายเพชรออนไลน์
ไม่ อ๋อคือก็คือพี่แก้ปัญหา
ช่วงนี้เลยช่วงโควิดเนี่ย
อ๋อ
ก็ในเมื่อร้านก็ปิดเนาะ คนก็มาไม่ได้ ฉันเลยต้องมองเลยว่าโลกออนไลน์เท่านั้นที่จะทำให้ขายได้แต่คุณคิดดูสิคะกะปิน้ำปลายังขายยากเลยแล้วเพชรเนี่ยมันยากมาก
ใช่คือ
ที่คนจะให้ F เนี่ยภายใน1 นาทีอ่ะแย่งกันซื้ออ่ะเพจของพี่เป็นเพจเดียวนะที่แย่งกันซื้อเพชร
โอ
ไม่ใช่มาง้อคนซื้อบิดทีละพันสองพัน
้
no never in my life
พี่ขายเม็ดก็เป็นล้านๆใช่ไหม
เป็นล้านก็เคยขาย 3-4 ล้านก็เคยขายเชื่อไหม
แล้วตอนนั้นคนที่มาดูก็คือคนมีตังค์เนี่ยแหละครับลุมมือเข้ามาดู
บอกเลยในโลกออนไลน์นี่นะไม่ใช่ลูกค้าประจำพี่ด้วยนะ
อืม
เต็มไปหมดเลยเขมรออสเตรเลีย นอร์เวย์
อืม
สวีเดน แล้วก็คนที่มาจากต่างจังหวัดเอาไปว่าคนที่เราไม่รู้จักเลย
อืม
แต่เวลาเราขายเนี่ยเรารู้ว่าโลกออนไลน์เนี่ยเราต้องจับต้องให้ได้
อืม
เพราะระหว่างเวลาที่พี่สร้างแบรนด์มาเนี่ยทุกคนบอกของพี่ชายอยากซื้อแต่ว่าเอื้อมไม่ถึงอ่ะ
อืม
นี่คือที่มาที่พี่มองว่าอันนี้จะต้องทำให้เอื้อมไม่ถึงแต่ก็มีคนสบประมาทพี่นะว่าทำให้เกรดมึงดาวลงไหม
อืม
เดี๋ยวฟังนะ
ครับครับ
มีโอมากาเสะที่ไหนรวยกว่ามาม่า มีไวน์ขวดไหน ที่ขายดีกว่ากระทิงแดง เห็นไหมไม่กี่บาทแต่ทำไมกวาดหมดเลยเพราะมันคือตลาดแมส
แล้ววันนี้พอสัมภาษณ์จบปั๊บเป็นยังไงบ้างฮะ
ต้องบอกว่ามันลึกกว่าคราวที่แล้วมากได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆที่พี่ชูชัยอาจจะยังไม่ได้เล่าในแต่ครั้งแรกเนาะแล้วผมว่าที่รู้สึกได้เลยคือเขามีลูกเนี่ยคือกัดไม่ปล่อยคนเหล่านี้จะไม่มีคำว่ายอมแพ้
ใช่ อืมอืม
give up ไม่มีคือเขาจะทำจนกว่าเขาจะทำได้คำว่ายอมแพ้จะไม่มีอยู่ใน dictionary ของเขา
อ่า
เราว่าอีกอันหนึ่งที่คนเหล่านี้มีคือเป็นนักฟังที่ดีหลายๆคนที่ผมสัมภาษณ์มาไม่ได้เรียนสูงนะครับ
ครับ
เนี่ยคุณชูชัยจบป .7 คุณตันจบม.3
อืมอืม
แต่ทุกคนล้วนเป็นนักฟังเป็นนักสังเกตเขาถือเป็นนักเรียนรู้ที่ดีมากเลยอยู่กับใครก็ฟังอยู่กับใครก็ถามเหมือนเขาเป็นนักเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับ
อืม เออเอาปีเข้าน้ำเสร็จหรือยังคะเชิญหน่อยค่ะปีค่ะ
สวัสดีครับ
ดี
สัมภาษณ์เป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะกับพี่พอ
ก็สนุกดีนะเจาะเก่ง
แต่วันนี้หนูงงว่าวันนี้ใครเป็นพิธีกร
คุณพอสิเป็นพิธีกร
อ๋อคุณพอพูดนิดเดียวเลยค่ะปีเมื่อกี้
พี่พูดเยอะเหรอ มันอย่างเงี้ยเป็น inner มันออกมาเนาะ
ไม่แขกรับเชิญพูดเก่งเนี่ยทำงานง่าย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไม่หลงประเด็นนั่นคือเรื่องที่ดีนะครับ
ใช
อ๋อโอเค
แบบว่า
่
ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับผู้ชมหลายๆคนนะครับ
ใช่ ถือเป็นโอกาสที่ดีของรายการคุณชูชัยมากนะครับ ที่ได้มาในรายการของพี่พอนะครับผมใครที่อยากตามตัวเทปเต็มก็ไปตามที่ช่องพี่พอได้เลยนะฮะอย่าลืมกด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับชูชัย The Universe เนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่า EP หน้าจะมีสาระอะไรดีๆมาให้ดู แต่ EP เนี้ยสาระแน่นอน โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเทปนี้ขอไปก่อนนะครับบ๊ายบาย